วันจันทร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ หัวข้อ การพิพากษา
การพิพากษาหรือความสุภาพ
หรือความอ่อนสุภาพ ข้อพระคัมภีร์ ยอห์นบทที่ เก้า ข้อที่ หนึ่งถึงห้า กล่าวว่า เมื่อพระองค์เสด็จดำเนินไปนั้น ทรงเห็นชายคนหนึ่งตาบอดแต่กำเนิด และพวกสาวกของพระองค์ทูลถามพระองค์ว่า พระอาจารย์เจ้าข้า ใครได้ทำผิดบาป ชายคนนี้หรือบิดามารดาของเขา เขาจึงเกิดมาตาบอด พระเยซูตรัสตอบว่า มิใช่ว่าชายคนนี้หรือบิดามารดาของเขาได้ทำบาป แต่เขาเกิดมาตาบอด เพื่อให้พระราชกิจของพระเจ้าปรากฏในตัวเขา เราต้องกระทำพระราชกิจของพระองค์ ผู้ทรงใช้เรามาเมื่อยังวันอยู่ เมื่อถึงกลางคืนไม่มีผู้ใดทำงานได้ ตราบใดที่เรายังอยู่ในโลก เราเป็นความสว่างของโลก คุณเคยถูกใครบางคนพิพากษาคุณ เพราะความอาภัพบางอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณบ้างหรือไม่ คนเหล่านั้นพูดว่า คุณต้องถูกพระเจ้าลงโทษแน่เลย คุณต้องทำบางอย่างผิดแน่ๆ นั่นเป็นสิ่งเลวร้ายมากที่จะได้ยินเมื่อคุณกำลังทนทุกข์อยู่แล้ว และบางทีคุณอาจเริ่มสงสัยว่า เอ๊ะ เอ๊ะ หรือว่าเขาพูดถูก แต่พระเยซูทรงตรัสไว้อย่างชัดเจนว่า สิ่งนี้ไม่ถูกต้อง ผู้คนประสบความทุกข์ลำบากด้วยหลายเหตุผล ซึ่งส่วนใหญ่ไม่เกี่ยวข้องกับการถูกลงโทษ พระเจ้าทรงเรียกเราให้ตอบสนองต่อความทุกข์เหมือนกับพระเยซูทรงทำ นั่นคือด้วยความกรุณาและใจเมตตา ดูผลกระทบของความห่วงใยอย่างอ่อนโยนของพระองค์ที่มีต่อชายคนนั้นสิ ภายในช่วงเวลาไม่กี่ชั่วโมง ชายคนนั้นถูกกล่าวโทษจากพวกผู้นำศาสนา และถูกปฏิเสธจากพ่อแม่ของเขา และกระนั้น เมื่อพระเยซูทรงพบเขาในภายหลัง ชายคนนั้นไม่ได้บ่น เขาเรียนรู้ว่าพระเยซูคือใคร พระองค์คือผู้ที่พระเจ้าทรงส่งมาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเรา และเขานมัสการพระองค์ ตราบใดที่เขามีพระเยซู เขาพอใจแล้ว เราสามารถพบความหวัง ความสว่าง และความพอใจในพระเยซูเช่นกัน พระองค์ทรงสละชีวิตของพระองค์เองเพื่อเรา เพื่อให้เรามีชีวิตที่มีความสว่าง แห่งการเป็นขึ้นมาของพระองค์ตลอดไป ลองคิดดูสิว่าพระองค์จะไม่ทรงช่วยเราในความทุกข์ยากของเราในเวลานี้ด้วยพระเมตตา ความรัก และความอ่อนสุภาพของพระองค์ได้อย่างไร เราอธิษฐาน ข้าแต่พระผู้ช่วยให้รอด ขอทรงโปรดเป็นความสว่างในช่วงเวลาที่มืดมิดของข้าพระองค์เถิด อาเมน